สวัสดีค่ะ พบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะ สาธุ
อ๋อ เผือกเหรอคะ ขุดมาเรื่อยๆ เป็นเกือบเดือนแล้วค่ะ มันก็จะมีแดดส่งถึงพื้นดิน มันจะทำให้มดน้อยลง เนี่ยมันได้แบบฝึกหัดได้บทเรียนเยอะเลยอะ ไม่เคยขุดในน้ำใช่ไหม เห็นไหม มันก็เลยต้องมาลองมั่ง อะไรที่ไม่เคย
ตั้งตัวทนลำบาก เนี่ยบอกใจบอกให้ลอยน้ำท่วมแล้วขุดทีเดียว จะได้ดูรู้ทำ
<laughs> หืม
ลอยน้ำท่วมมากกว่านี้
ฝั่งฟ้าเคยฝันว่าฟ้าคงซื่อ คงซึ้ง เชื่อฟ้าจึงฝันอยากถึงแดนอันสุขสี
ใครเผือกคันนี้ต้องระลึกถึงหยาดเหงื่อเลยนะเนี่ยนะ
กว่าจะได้มาเป็นหัวใหญ่เนี่ยต้องผ่านมดผ่านแมงผ่านทุกอย่าง
ไม่ใช่ คือถ้าต้นขาดอะ ทีนี้มันต้องขุดแล้วไง ถ้าต้นขาด เวลาดึงอะ อย่าดึงตรงๆ ให้โยกไปโยกมาก่อน โยกให้รอบๆ แล้วมันจะขึ้นง่าย โยกโยกโยก แล้วมันก็จะขึ้นง่าย
เนี่ยมดไฟเพียบไปกัด ฆ่าตายเท่าไหร่อันนี้ เกิดเป็นมดแค่นี้เอง
เราอย่าไปมีจิตยินดีที่มดตายก็พอแล้ว แบบว่าอย่าไปบอกว่า โอ๊ย <laughs> ตายอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกผิดอะ มันก็จะวิบากมันก็จะน้อยลงใช่ไหม เพราะว่าเรารู้สึกผิดจริงๆอะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมดเนาะค่ะ อันที่มัน มันต้องเจอมดก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันต้องล้วงควานให้รอบๆนะคะ มันก็จะเจอลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นลูกที่เราจะเอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ
ผมอยากได้เยอะแต่ไม่อยากติด
<laughs> อัน อันที่มีหลุมอยู่เดี๋ยวก็ต้องไปควานหาค่ะ เพราะว่า มันเป็น ออเดอร์จากพี่น้องที่เขาชาวสวนที่สวนเผือกที่เขาต้องการเอาไปปลูกนะคะ มันต้องใช้เยอะค่ะ ลูกเผือกนี่ต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้นหาให้ละเอียดเลยนะคะ ในหลุมเนี่ย หัวเล็กหัวน้อย เก็บให้หมดนะคะ
ได้ยินประกาศแล้วโฮมแพงไปรอบนึงเนี่ย
แต่ว่าที่ลง ที่ลงโฮมแฮงก็คือเริ่มเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ประกาศหลายรอบแล้ว
แต่ว่าที่
อืมแสดงว่ามันแช่อยู่ก่อนที่เราประกาศกี่วัน
ไม่ค่ะเพิ่งแช่มาได้อาทิตย์เดียวค่ะ
ตอนนี้เริ่มท่วมมาแล้วเพราะมัน
ขนาดที่เดียว
เพิ่งท่วมมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะก็จะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบว่า โอ้เดี๋ยวมันจะมาแล้วเนาะมันเข้าเดือนกรกฎาแล้วเพราะได้ข่าวว่าเดือนกรกฎาน้ำจะเริ่มขึ้นก็เลยต้องโฮมแฮงแล้วล่ะมันเดี๋ยวเอาไม่ทันน้ำ เพราะว่าฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันออกนี่ท่วมใบแล้วค่ะ ฝั่งตะวันออกนี่เขาจะน้ำเยอะกว่าฝั่งตะวันตก
ที่เรายืนนี่เนี่ยมันก็
มันอุปสรรคใหญ่คือมดค่ะอุปสรรค
มดไม่พูดถึง
แล้วตะปื๊ด
อุปสรรค
เลยนะครับ
อะทำไมไม่ใส่ปลอกแขนมา
ฮะ
อาปึ๊ดไม่กลัวมด อาปึ๊ดเป็นคนหนังเหนียว
พวกวัวพวกควาย
<laughs> จะบอกว่าหนังหนาก็ หนังเหนียวดีกว่าเนาะ <laughs> เผือกนี่จริงๆแล้วอาปึ๊ดนี่ก็ตั้งใจจะทยอยขุดนะคือจะไม่ขุดทีเดียวให้มันเหนื่อยหรือว่ามันอะไรนะคือจะได้เอาไว้ในดินได้ไงเพราะจนจันไดบอกว่าเก็บไว้ได้เป็นปีๆใช่ไหม
ตัวจะไล่บ้าง
เสร็จแล้วทีเนี้ยน้ำนี่แหละมันมาไล่มันมาไล่ก็เลยต้องขุดหมด เพราะปกติแล้วอยากจะเก็บไว้ในดินนะเอออยากเก็บไว้ในดินใครจะกินก็มาขุดใครจะกินก็มาขุดอย่างเงี้ย
สามารถประกาศก่อนนานๆแล้วก็เราไม่ขุดเยอะเพื่อ
มันก็เลยแบบไม่ที่บอกสิกมาถามตลอดแหละว่าจะเอาโฮมแฮงไหมที่เขาบอกว่าทยอยขุดดีกว่า
ตอนนี้โฮมไงเขาไม่ใครมาแล้วก็รู้จักกัน
<laughs> ที่เขาไม่มาเขากลัวมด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 
น้ำมันมาเงี้ยดินมันเล่มก็ดึงง่ายสิ
ดึงง่ายแต่มันมีมดอยู่ในหลุมไง มันมีมดอยู่ในหลุมและทีเนี้ยในหลุมอ่ะเราต้องการให้เขาอ่ะล้วงลงไปด้วยไงในหลุมอ่ะ
ต้องฟาด
เราเราก็จะบอกว่า เวลาดึงต้นขึ้นมาแล้วอ่ะช่วยล้วงให้ทั่วเลยนะคะในหลุมอ่ะมันจะมี
ดูหนังญี่ปุ่นเปล่า
ลูกพันธุ์เล็กๆอยู่น่ะเราต้องการลูกพันธุ์ไงเยอะเราต้องการลูกพันธุ์เยอะไว้ปลูกต่อเนาะ
บอกดูหนังญี่ปุ่นฮาราคิรีฟันทองอ่ะ
เสร็จแล้วพอเขาล้วงลงไปอ่ะควานหาลูกเผือกอ่ะมดก็จะไต่ขึ้นมาตามแขนแล้วมันเป็นมดคันไฟเนาะ
นี่แล้วกัดตุ่ม
มันก็จะกัด เสร็จแล้วพี่น้องก็จะบอกว่า งานยากๆไองานง่ายๆไม่มีเลยเนาะกับอุบลวรรณาเนี่ยมีแต่งานยาก
แสดงว่าเจ้าเป็นคนผิด
ๆ <laughs> ก็เลยเราก็เลยเป็นคนโชคดีไงเมื่อวานอ่ะก็จะได้ผัสสะทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะมีแต่คนบอกว่าเหมือนแอดปลูกดินเข้าไปทุกทีแล้วนะมีแต่งานยากๆเพราะว่านี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะก็คือทุกผัสสะจากพี่น้องนะจะเอาไปปรับปรุงจริงค่ะแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่ไม่รับรองว่าปีหน้าจะไม่ได้ขุดในน้ำจะได้ขุดแบบแห้งๆอะไรเงี้ย
เป็นความผิดของเจ้านะ ปีหน้าจะเล็กกว่านี้นะคะ
แต่บทเรียนก็คือว่าจะพยายามทำให้พี่น้องอ่ะไม่ลำบากมากเหมือนกับปีนี้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยหรอกเพราะว่ามันทำเยอะค่ะ
ไม่
ถ้าทำน้อยๆนะมันก็ จะทำได้อยู่ค่ะไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ไม่ต้องต้อง <laughs> ตั้งใจลำบากอะไรเนาะ <laughs> จำไม่ค่อยได้มีคนกำลังพูดอยู่
คือที่ทำไม่ทันเนี่ยคือเป็นเพราะว่ามันมันมันทำเยอะเกินจริงๆค่ะมันมันเยอะเกินไปแล้วก็วันหลังต้องปลูกให้เร็วกว่านี้ค่ะปลูกให้ก่อนที่น้ำจะมากว่านี้สักสองเดือนเนี่ยมันจะได้บทเรียนตรงเนี้ย แล้วก็เรื่องมดเนี่ยจะต้องทำหญ้าให้เรียบเลยค่ะ
กี่ขั้นเนี่ย
อ่า ฝากว่าหลายอย่างค่ะ คือว่าทั้งมดทั้งดินหล่มดินเหลวน้ำอีก กว่าจะถอนขาขึ้นนี่ก็ กว่าจะถอนหัวเผือกอีกมันก็หลายขั้นตอนนะคะ มาถึง มาถึงข้างบนนี่ก็ต้องมาคัดแยกแบบนี้แหละค่ะ มันก็พูดกันง่ายๆหน้านี้มาหน้าน้ำเนาะ มันก็ต้องรีบ รีบหนีน้ำอ่ะ ถ้าเราเอาไว้นานก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็เสีย มันก็ก็ต้องบุกกันนั่นแหละค่ะ จะผ่านอะไรก็ไม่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 ท้อกันละ เพราะเราปลูกไว้แล้ว
ลงครัวหรือไปไหนกันบ้างเนี่ย
โรงครัวมั่งค่ะ แล้ว
แม่แม่
แล้วแต่
เว้าเว้าตาม
อ่า อันนั้นน่ะโรงครัวไปต้มค่ะ อันนี้ก็บางทีก็ส่ง ออนไลน์ตามแต่เขามาคัดเอาเองอะค่ะ ทางนั้นน่ะทั้งโรงครัว อันนั้นทำพันธุ์ค่ะ อืม บ้านลาดช็อปเขาก็
ไหนทำพันแม่
เออ อันโน้นทำพันธุ์กับหัวเล็กน้อยนน
ขออนุญาตนะคะ
ทำพันธุ์
แม่แม่แม่
นั่นแหละ น่ะ
แม่พูดให้หนูอีกทีนึง
เออ อันนี้อันหัวเล็กนี่ทำพันธุ์ค่ะ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปค่ะ หัวเล็กหัวน้อยเนี่ย สำหรับเป็นพันธุ์ อันนี้ต้มทานได้ อันโน้นก็ต้ม อันนี้ก็ บางทีก็ทำอย่างอื่น เป็น บ้านลาดช็อปมั่ง บางทีก็ใส่เป็น เป็นเผือกเส้นมั่งค่ะ ทำขนม เผือกเส้นมั่ง หลายอย่างค่ะ แล้วก็แจกตามฐานต่างๆของเรา ข่าวว่าสีมาหรือมาเที่ยวนี้ที่จะที่ท่านพูดเมื่อเช้าเนี้ย ที่จะให้ ฐานสีมาไปมั่ง นี่แค่นี้แหละค่ะ การ การขูดเผือกเราก็มันก็ธรรมดาค่ะ
ฝั่งฟ้าเคยฝัน
ค่ะไอ้ที่เราต้องมาปลูกตรงนี้นะคะ
ว่าฟ้าคง
ที่มีทั้งชะอมแล้วก็แฝกนี่เพราะว่าเราต้องการให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ เขาสามารถเก็บได้เองนะคะ ชะอม เพราะว่าเราเราจะไม่เก็บให้แต่ว่าเราจะเอามีดหรือเอากรรไกรนี่ เราจะแขวนไว้ข้างหน้าและให้พี่น้องเก็บเอง เพราะว่าที่ทำอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งต้องรู้ว่าบ้านราชเราน่ะผู้สูงอายุก็เยอะแล้วก็เด็ก ทีนี้แรงงานเราไม่พอ เราก็ให้พี่น้องเก็บเอง แล้วก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้บ้านอื่นได้เห็นด้วยเผื่อพี่น้องเรานำไปใช้นะคะ แล้วก็ที่ปลูกแฝกนี่เพราะว่าการดินถล่มเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราก็มีโครงการว่าจะปลูกมะนาวปลูกมะกรูดปลูกกล้วย ให้พี่น้องเราที่ผ่านไปผ่านมาได้เก็บกินให้เก็บเองเลยค่ะ ทั้งมะนาวมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ว่าง อยู่หน้าโรงปุ๋ยนะ ที่เขาทำชันนะเขาคือจะกั้นไม่ให้น้ำท่วม แต่นี้ถ้ากั้นไม่ให้น้ำท่วมเนี่ย เราก็เอาของมาปลูกให้เป็นประโยชน์กับคนถนนเดินถนนเส้นนี้เนาะเขาจะได้กินแล้วรู้สึกว่าชาวบ้านแถวนี้เขาชอบผักขา ก็คือชะอมเนี่ยเขาชอบ เราก็เลยปลูกสิ่งที่เขาชอบ แล้วมันก็ที่มันเหมาะพอดี จะได้ให้เขาไปไว้กิน แล้วก็ปลูกแฝกเพื่อไม่ให้ดินทลาย ข้างบนก็จะปลูกอย่างอื่นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะปลูกแฝกให้เต็มก่อนไม่ให้ดินทลาย ก็ตั้งใจจะพี่น้องผ่านไปผ่านมานะจะได้มีอะไรเป็นอาหารติดไม้ติดมือไปกิน นี่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวดินดีๆก็ปลูกพริกปลูกมะเขือเพิ่ม ตอนนี้ดินถมใหม่
โอ้คนเอ๋ย
อืมคุณกักยังยุ่งเลยยังสละเวลามาได้เลยอ่ะคุณกักเอาเวลาที่ไหนมาช่วยพวกเราคะ
อ๋อ ก็พยายามพยายามเตรียมความพร้อมของตัวเอง <laughs> เพราะว่าเราต้องมาอยู่ในระดับนี้เราก็ต้องช่วยหมู่กลุ่ม เราก็ต้องเข้าหาหมู่กลุ่มให้มาก แล้วก็ต้องต้องจัดสรรของตัวเอง เวลาของตัวเองต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองที่โรงครัว เตรียมอะไรที่จำเป็นต้องเตรียมไว้ก่อนนี่นะก็เตรียมเตรียมเตรียมแต่เช้าเสร็จแล้วก็พยายามหาเวลาออกมาให้ได้ มาหาหมู่หากลุ่มให้ได้ ได้ได้มาฝึก นี่ด้วยเราก็ชอบอยู่แล้วที่ออกจากกลุ่มจากหมู่จากจากโรงครัวซะบ้างอะไรเงี้ย
มีความสุข
เราอยู่แต่จมปักอยู่แต่ในโรงครัวก็เลยได้มีโอกาสได้มา กับพี่กับน้องได้เห็นหน้าเห็นตาได้มาคบคุ้นสัมพันธ์สัมพันธ์กัน ความเป็นที่สาธารณโภคีไง
ค่ะ
ก็เลยเออ
เดี๋ยวคุณตาเขาบวชเขาก็เป็นประจำกลุ่มแล้ว
สาธุ ดังๆสาธุสาธุ
สาธุค่ะท่าน
มา
จะระดับค่ะ
หยาดเหงื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่นดิน ผองชนได้อาศัยใช้กิน ไม่สิ้นเรี่ยวแรงแบ่งปัน ผลิตผลพืชพันธุ์เลี้ยงโลก ให้ผู้บริโภคสุขสันต์ ด้วยน้ำมือน้ำใจใครกัน ให้เราท่านได้อิ่มหนำสำราญ
ต่อมาเริ่มมีปุ๋ยใหม่ เคมีมาให้ใส่ดิน ยาฆ่าแมลงดับดินฆ่าหญ้าตายสิ้น ไม่เหลือวัวควายเคยเทียมไทยลาหากสิ้นสาข้าไปขายเนื้อบุญคุณที่เคยจุนเจือ
เพราะว่าเราต้องถือศีลตลอดเวลาใช่ไหมถือศีลระลึกทบทวนศีลตลอดเวลาก็คือสร้างฌาน ถ้าเราลืมแล้วก็ฌานเราก็ ฌานเราอ่อนเรา ฌานเราจะขาด <laughs> ถ้าเราผิดแล้วก็ขาดแต่แต่ว่ามันฌานก็อยู่ปกติแต่ยังไม่ขาดถ้าถ้าหากว่าเราลืม แต่ถ้าเราผิด ผิดศีลฌานเราก็ขาด
ค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าฌานเราขาดหรือว่าศีลเราไม่มีแล้วมันมีอะไรฟ้องอะคะ
ก็พฤติกรรมเราสิคะ
อืมเช่น
ไปทำไปทำสัตว์ตายหนึ่งถึงข้อหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปด่าคนอารมณ์ออก <laughs> ตอนนี้เราก็ทบทวนศีลข้อหนึ่งแล้วเลยพูดถึงศีลข้อหนึ่งคนเลย
ฌานทำเราก็มาลดละเอ่อถ้าว่าเจอผัสสะหรือว่าเจออะไรที่ในหมู่ในกลุ่มที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็มีคนเยอะแยะมากมายใช่ไหมเกิดว่ามันทำอะไรที่หมู่กลุ่มมีภาษาหรือว่าทำงานแล้วไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรเงี้ย ภาษาที่ได้มาน่ะ เราก็พยายามอ่านใจตัวเองอ่านใจตัวเองว่าที่เขาพูดมามันถูกหรือเปล่า อ่ามันถ้ามันถูกเราก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าว่ามันไม่ถูกเราก็เอออ่านใจตัวเองแล้วก็ อ่านใจตัวเองพยายามให้มีสตินะคะมีสติอ่านใจตัวเองแล้วก็แล้วก็หรือว่าถ้าพูดไปได้ถ้าผิดจริงๆเราก็ขอโทษ ความความขอโทษนี่ว่ากักสมมติว่ามีคนให้ขุมทรัพย์หรือว่าอะไรเราจะรีบขอโทษอันดับแรกขอโทษนะคะอย่างนี้เขาก็จะคลายใจแล้วเขาก็จะมาขอโทษเราต่อ อะไรเงี้ยมันก็ได้ลดได้อ่านใจตัวเองอะว่ามันจริงไหม เวลาได้เจอภาษากับพี่ๆน้องๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้า
ก็วันนั้นก้าวก็กินอาหารที่ศาลาหนึ่งมื้อไม่มีอาหารสะสม นะคะที่เรือที่พักก็จะไม่มีอาหารอะไรสะสมไว้ นั่นก็ แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็ลดลง เสื้อผ้าก็เหลือแต่ชุดทำงาน ที่ต้องใช้ ค่ะแล้วก็ ในส่วนของ เอ่อ กินเนาะการอยู่การพักก็พักส่วนกลางนะที่หลับที่นอนก็มีแต่พอใช้ แล้วก็ที่ทำงานก็ ทำให้เล็กลงสละออกอะไรที่แบ่งปันได้ก็เอาออกไป ค่ะ ก็ประมาณนั้นในการที่จะเป็นคนมักน้อย ใช้เงินก็ใช้ของ เอ่อไม่ได้มีเงินส่วนตัวไว้ใช้ที่จะ สำหรับตัวเอง ก็ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเงิน ตอนนี้ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเจ็บเรื่องป่วย นะคะก็จะได้ไม่ต้อง ไปใช้ในของที่ทำให้ส่วนกลางที่จะต้องเป็นภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็จะเป็นส่วนที่เราจะได้ดูแลตัวเองในการที่จะเป็นคน มักน้อย จ้ะ
ค่ะ
ปฏิบัติฌานขณะทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
เราก็มีสติในการที่เราจะทำงานว่าเราจะต้องเอาแฝกลงไปในหลุมยังไงเราก็จะปิดยังไงค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เราก็แบบ เราก็จะรู้ว่าเราแบบไม่มีนิวรณ์ห้าเข้ามากุ้มลุมเพราะว่าเราอยู่กับสมาธิอยู่กับการงานค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ตอนนี้จิตใจเราก็มุ่งมั่นที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มหมู่กลุ่มอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกเบิกบานที่มาช่วย แล้วก็ เราก็ปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็ได้รับคำแนะนำจากท่านศรีมาศเราก็มุ่งมั่นจะทำตามคำแนะนำอะค่ะ ซึ่งเราก็เบิกบานในการทำงานในครั้งนี้นะคะ สาธุค่ะ
ฝั่งฟ้าเคยฝันว่าฟ้าคงซื่อ คงซึ้ง เชื่อฟ้าจึงฝัน อยากถึงแดนอันสุขสี เพราะโลกทุกวันเสื่อมลง หลงโลภหลงโกง
โตไปแล้ว
ทันแน่นอนขิม
ลุกๆเล็กๆนะอะไรก็
ขิมทันอยู่
เหมือนมาสเตอร์เชฟเลยค่ะ มาสเตอร์เชฟอีกสิบนาที เดี๋ยวเอาไปให้ระหว่างที่หลวงปู่ฉันก็ได้ใช่ไหมคะนี่
ทำไปทำไปเหมือนไม่มีเขาอยู่
เหลืองๆนี่คือกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียว จะไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็คิดว่า ไปทำที่ บ้านลาดช็อปอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ แต่ปรากฏว่ามันก็ตื่นสายอะไรเงี้ยด้วยมั้งคะ พอดีกับที่อานิ่มบอก ให้ยายทำข้าวจี่ถวายหลวงปู่ค่ะ แล้วก็
ให้ทำข้าวจี่ให้พ่อทุกวันได้ไหมว่างั้น
ค่ะ
ได
แล้วแต่ว่าหนูต้องมาช่วยด้วยนะ
้ ทำไมจะไม่ได้
เพราะว่ายายอ่ะ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดหนูไม่ช่วย ก็จะไม่ให้ยายทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วยายก็อยากทำอยู่แล้ว เพราะว่ายาย ยายจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นเวลาได้ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
มันอยู่เฉยไม่ได้ดอกถ้าอยู่เฉยก็นั่งรอวันตาย
อ่า
ต้องหาอะไรทำบ้างนะ แล้วก็ทำไปมันก็ลืมไป
จ้า แล้วเนาะค่ะ
อย่าปวดช่างมันมันไม่ใช่
แล้วเนาะค่ะ
ได้ใส่กระเทียมเจียวไหมเนี่ย
ใช่จ้า แปดก้อนพอดีค่ะ
อืม
เลขสวย
เลขสวยเลยค่ะ
เลขแห่งการเปลี่ยนแปลง
อือหือ ก็ได้ตื่นเช้าขึ้น เพราะว่ามีเป้าหมายใน ในแต่ละวันก็คือต้องมาทำข้าวจี่ แล้วเสร็จจากนี้ก็ไปทำงาน ที่โน่นค่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะมันลมไม่เข้า
ก็สนุกดีค่ะ บางวันก็ บางวันก็รู้สึกแบบ มันเจอ มันเจออะไรที่ไม่เป็นดั่งใจเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าเจออะไร ดำๆอยู่ใน ถ้าเกิดปิ้งไหม้อะไรเงี้ยก็ บางทีก็หงุดหงิดอยู่ค่ะ บางทีก็ ความเห็นไม่ตรงกับยายก็หงุดหงิดอีกเหมือนกันค่ะ ก็ได้ ได้มาทำอันนี้ ก็รู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมายในแต่ละวันมากขึ้นค่ะ
นี่แหละ นี่แหละมาศึกษา
มาถึงหน้าลิฟต์แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่ วางอาหารสำหรับถวาย ขึ้นชั้นสี่ค่ะ ที่เป็นที่อยู่ของหลวงปู่นะคะ
ไปไปแจกค่ะ ไปแจกกระท่อมปันบุญนะคะ
จะมีใครไหม
เพราะว่าทำไปสามครั้งเลยครั้งนี้ครั้งที่สี่ ก็มีอาอาแกเอาของมาให้ คนนั้นก็เอากล้วยมาคนนี้ก็เอาข้าวเหนียวมา มาให้ยายห่อ ก็มีเพื่อนห่อกันหลายคนนะเดี๋ยวนี้เขาเลิกกันหมดก็เหลือแต่ยาย <laughs>
จะมีใครไหม อยู่ไหนที่ใจว่าจริง อย่าเพียงอ้างอิง ยึดจริงแค่เปลือกสังคม เอาตัวใจแท้ แชร์ความหมักหมม เผยเล่ห์คารม สังคมร้ายต้องใจถึง จะมีใครไหม กล้าหาญที่ใจเข้าชน ซื่อสัตย์จนเห็นผลงานแล้วต้องซึ้งตรึง ใจคน